ฝ้าเพดานสมัยใหม่ที่ไม่ได้มีดีแค่สวย แต่ยังช่วยเพิ่มมิติให้บ้านดูอบอุ่น และมีระดับขึ้นไปอีก อย่างหลังนี้เป็นผลงานการต่อเติมหลังคาของช่างถาธนวัฒน์การช่าง โดยช่างถาได้เลือกใช้วัสดุจากร้าน ROWPC ซึ่งเป็นฝ้าระแนง WPC แบบกล่อง2x1 อย่างที่เห็นในคลิปนี้จะเป็นสีไม้สักนะคะ และนอกจากสีไม้สักแล้วก็ยังมีให้เลือกอีกหลายเฉดสีเลย จุดเด่นของฝ้ารุ่นนี้คือดีไซน์ระแนงดูโมเดิร์นมากเลย เมื่อติดตั้งกับโครงหลังคาแล้วนะคะ จะช่วยให้พื้นที่ดูโปร่งโล่งและสวยลงตัวมากขึ้น สีไม้สักให้ความรู้สึกอบอุ่นเข้ากับโทนบ้านได้ทุกสไตล์ ในส่วนของวัสดุเป็นไม้เทียม WPC คุณภาพสูง ทนแดด ทนฝน ไม่บิดงอ ไม่ผุกร่อนง่าย ดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญปลวกไม่กินนะคะเหมาะกับการใช้งานทั้งภายในและภายนอกเลยค่ะ ใครที่อยากเปลี่ยนฝ้าเพดานธรรมดาธรรมดาให้ดูสวยมีสไตล์แบบธรรมชาติ ต้องไม่พลาดฝ้าระแนง WPC กล่อง2x1 รุ่นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆช่างที่ต้องการวัสดุคุณภาพไปติดตั้งให้ลูกค้า หรือเจ้าของบ้านที่อยากสั่งไปติดตั้งเองก็ทำได้ง่ายๆ ราคาเพียงแผ่นละ 220 บาทเท่านั้น ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ หรือจะเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ที่โชว์รูมของ ROWPC ได้เลยนะคะ